สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมนาย Ryoji คนเดิมนะครับ แล้วก็คุณโจบี้ขยี้ใจที่นั่งอยู่ข้างผมตอนนี้นะฮะ คุณโจบี้ส่งเสียงให้แฟนคลับหน่อยครับ โอ้เสียง ตอนนี้คุณโจบง่วงมากนะ เอาละเรามาต่อจากคราวที่แล้วนะฮะที่เรานั้นก็เอาเอกสารไปคืนที่ชมรมนักแคนนะฮะก็เราก็ได้เจอกับทั้งสามสาวทั้งเคนเคซี่กิปุริแล้วก็เป็กกี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ อื้อหือเป๊ะมาก
ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เราก็จะมาต่อกับคราวที่แล้วกัน หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคุณได้รู้จักกับเพื่อนหลายคน พวกเขาเป็นมิตรกับคุณมาก แง่แหละมึงเรียนเก่งนี่ <laughs> ในบางครั้งขวัญก็ให้คำปรึกษาเรื่องเรียน และบ่อยครั้งที่เธอมักจะพูดคุยหยอกล้อกับคุณ โอ้ ทำให้คุณนั้นค่อยๆเห็นความน่ารักของเด็กผู้หญิงคนนี้มากขึ้น ตอนนี้คุณไม่แปลกใจเลยว่าทำไมขวัญจึงเป็นไอดอลของเด็กนักเรียนในคลาส วันนี้วันจันทร์ โอ้วันจันทร์มันแย่มาก คุณตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อจัดการกับการบ้านวิชาต่างๆที่ทำค้างเอาไว้เมื่อคืน โอ้โหทำไมไม่ทำให้เสร็จตอนกลางคืนวะมันควรที่ใช้ไม่ได้เลยนะอานาตะ น้องๆคนไหนที่ทำการบ้านก็ทำให้เสร็จกลางคืนนะอย่าไปล่อเพื่อนตอนเช้าไม่ดีนะ เอาละทำการบ้านเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณรู้สึกหิวชะมัดเลย ออกไปหาอะไรกิน ที่ร้านอาหารใกล้ๆหอพักดีกว่า นี่ร้านอาหารใกล้ๆหอพักเหรอ เดี๋ยวนั้นอย่างกับห้างสรรพสินค้า คุณเดินลงมาจากหอพักเพื่อซื้ออาหารเช้า ระหว่างที่ยืนรอต่อแถวอยู่หน้าร้าน คุณก็ได้ยินเสียงอันคุ้นเคยเรียกเอาไว้ก่อน สวัสดีจ้าบังเอิญดีจัง ได้มาเจอกับอนาตาแถวนี้นะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนแป๊กกี้จะสงสัยนะฮะ อ้าว เราก็ตกใจนะฮะ คุณมองหญิงสาวที่เดินมาพร้อมกับขวัญด้วยความประหลาดใจ เด็กผู้ชายคนนั้นนี่นา ขวัญก็ถามว่าหืม พี่สาวรู้จักอนาตะด้วยเหรอคะ เหมือนว่าขวัญเนี่ยจะเป็น น้องสาวของแป๊กกี้นะ ก็ไม่เชิงหรอก ฉันเคยเจอเขาวันแรกที่เปิดเรียนน่ะ นี่คือพี่สาวของเธอเหรอขวัญ ใช่แล้วจ้ะ พี่สาวฉันเองล่ะ พี่เป็กกี้
อืนี่ก็ พี่กับน้องก็น่าจะตีกันนะแย่ง
แย่งเราอะไรเงี้ยล่ะ แต่เหมือนว่าเราจะทำความประทับใจให้พี่สาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันแรก เธอเองก็คงเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับขวัญสินะ ใช่แล้วล่ะ จะว่าไป วันนั้นเธอทำเอกสารหล่นไว้ที่พื้นแผ่นหนึ่งด้วย ฉันเอาไปคืนให้กับชมรมเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะเป็กกี้ตกใจฮะ เอกสารแผ่นนั้น เอกสารอะไรเหรอพี่เป็กกี้ รายชื่อนักเรียนปีหนึ่งทั้งหมดในชมรมน่ะ วันนั้นพี่ตั้งใจจะเอาเอกสารไปจะเอารายชื่อไปถ่ายเอกสาร ก็เลยหาแผ่นนั้นไม่เจอ พี่คงทำหล่นเอาไว้ตอนที่เจอกับเขานี่แหละ คุณเผยยิ้มนึกขำกับความซุ่มซ่ามของหญิงสาว พี่เป็กกี้สะเพร่าอีกแล้วดีนะที่นาตาเก็บรายชื่อนักเรียนเอาไว้ได้ไม่งั้นคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆโอ้โหมันเรื่องใหญ่มาก นั่นสินะ ต้องขอบคุณมากนะเธอชื่ออะไรนะอนาตะใช่ไหม
เธอคือมิซึฮะใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> นี่ยูเนมใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมากนะอานาตะหากไม่ได้นายช่วยเอาไว้วันนั้นฉันแย่แน่ๆ
นี่ก็ดูมึงด้วยความง่วงนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกวันนั้นเธอรีบ วันนั้นเธอรีบมากเลยนี่นะ นี่แสดงว่าขวัญเองก็อยู่ชมรมนักแคสสินะ ใช่แล้วจ้ะฉันอยู่ฝ่ายเฮรัญยิกส่วนพี่เป็กกี้เป็นรองหัวหน้าชมรม การเป็นรองหัวหน้าชมรมนี่เหนื่อยสุดๆเลยนะ ช่างเหอะว่าแต่นายพักอยู่แถวนี้เหรอเป็กกี้ถามเรานะครับ ใช่แล้วล่ะหอพักของผมอยู่ถัดออกไปจากอาคารนี้ไม่ไกลมาก ทุกเช้าฉันก็จะมาทานอาหารที่นี่แล้วก็เดินไปที่โรงเรียนอ่ะ ดีจังเลยขวัญกับพี่เป็กกี้กำลังจะไปโรงเรียนพอดีเรามาทานอาหารเช้าด้วยกันแล้วก็ไปโรงเรียนพร้อมกันดีไหม เหมือนเขาจะชวนเราทานอาหารเช้าพร้อมกันนะ ได้สิโอ้โอกาสอย่างนี้มันมามันต้องคว้าไว้ ใช่ไหมการได้นั่งกินข้าวกับสาวสองคนนี้มันเป็นที่
ก็ดีทำให้พวกนั้นอิจฉา
ใช่
เดี๋ยวทิวไม่ได้เห็น
เผื่อทิวเดินมาผ่านมาเห็นนะ ดีจังเหมือนขวัญจะดีใจเป็นพิเศษนะ ขวัญและเป็กกี้ยินดีที่ได้ร่วมอาหารกับคุณ ขวัญและเป็กกี้ยินดีที่ได้มาร่วมทานอาหารกับ ที่เราเนี่ยได้ร่วมทานอาหารกับพวกเธอนะฮะ คุณใช้เวลาช่วงเช้าทานอาหารกับทั้งสองคนและได้สนทนาเรื่อยเปื่อยทำให้คุณสนิทสนมกับขวัญและเป็กกี้มากขึ้น เช้าวันนี้เรียนวิชาประวัติศาสตร์โอ้โห เอาละนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิอินคากันนะ นักเรียนทุกคนรู้ไหม จักรวรรดินี้ตั้งอยู่ที่ไหนใครตอบได้บ้าง อาจารย์กวาดสายตามองรอบๆห้องนะในตอนนั้นเองขวัญก็ยกมือตอบคำถาม ขวัญฤดีโอ้ชื่อขวัญฤดี ชื่อขวัญฤดีด้วย เธอคิดว่าอาณาจักรอินคาอยู่ที่ไหน บริเวณที่ราบสูงของประเทศเปรูค่ะ ถูกต้องนะครับเก่งมากขวัญฤดีอาจารย์ชมนะ ทุกคนส่งเสียงฮือฮาพร้อมปรบมือให้ขวัญ
อื้อหือเหี้ยกูยังไม่รู้เลยโอ้โหยอดว่ะไอ้สัส
สุดยอดมากเลยความรู้แน่นจริง จักรวรรดิอินคาเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้มีอาณาเขตกว้างใหญ่อยู่ในประเทศเปรู อินคาขยายอาณาเขตทั้งโดยสันติวิธีและวิธีการทางทหารจนสามารถ ปกครองดินแดนส่วนใหญ่ของ ทางด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ คุณฟังอาจารย์พูดต่อไปอีกยาวพรืด ฟังต่อไปกับแอบหลับมีตัวเลือกนะครับ
แหลบหลับ
ผมเลือกที่จะแอบหลับครับเพราะว่าเราบอกทีว่าเราเรียนเก่งมากเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านหนังสือเต็มตัวมาแล้วเราต้องแอบหลับ หลับไปซะแล้ว ขวัญพูดนะครับอาตาควรตั้งใจเรียนนะโอ้ยโดนดุเลย
เสือก
คุณไม่ได้ยินขวัญพูดเพราะว่าคุณหลับไปแล้วจริงๆการหลับในห้องเรียนนี่มันเป็น
เรื่องปกติ
เรื่องปกตินะ ก็ ในช่วงเที่ยงเด็กทุกคนก็รีบลงไปรับประทานอาหารกลางวันคุณเองก็รีบเก็บข้าวของเตรียมตัวไปทำอาหารกับเพื่อนๆ เฮ้ขวัญไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมอ้าวเหมือนเราจะชวนขวัญนะครับ พอดีขวัญนัดกินข้าวเที่ยงกับพี่สาวที่ชมรมเอาไว้น่ะ
นางไงตอบกลับเราว่ามึงก็เสือกกับกูเหมือนกัน
<laughs> คุณรู้สึกเซ็งนิดหน่อยโอ้โหเซ็งดิชวนสาวแล้วสาวไม่ไปกินข้าวด้วยแล้วดูหัวใจ <laughs> ดูหัวใจ มีศูนย์ เล่น part หนึ่งแล้วยังมีศูนย์อยู่เลย อาตะอยากจะลองแวะไปที่เยี่ยมชมรมนัก cast ไหมบางทีอาตะอาจจะตัดสินใจได้ว่าอยากจะเข้าชมรมหรือเปล่านะ นั่นสินะน่าสน ดีเลยถ้าอย่างนั้นเราไปซื้ออะไรไปนั่งกินกันที่ชมรมกันเถอะ คุณและขวัญตัดสินใจเดินซื้ออาหารเที่ยงแล้วเดินเข้าไปที่ชมรมนัก cast อ้าวสวัสดีอานาตะเข้ามาสิ นายสนใจจะอยู่ชมรมพวกเราหรือเปล่า เราต้องยังไงต้องเราไม่รู้เลยว่าชมรมนัก cast ทำอะไรอ่ะเราต้อง ไม่รู้เลยนะ <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆจริงๆตอนนี้เราถ้าเป็นตีบทเนี่ยเราก็คือเราเป็นนักเรียนใหม่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่รู้จักโรงเรียนนัก
แต่มึงอ่ะ
cast เฮ้ยแต่มันชื่อโรงเรียน Caster มันน่าจะแบบว่ามีชื่อเสียงด้านนี้หรือเปล่าเอาขอตอบแบบตัดสินใจขอตัดสินใจแล้วกันนะฮะยังไม่สนใจตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรนายยังมีเวลาอีกหลายวันก่อนจะถึง deadline นะ ถ้าหากนายสนใจก็รีบหน่อยนะเพราะรายชื่อนักเรียนปีหนึ่งเข้ามาใกล้จะเต็มแล้ว
รับกี่คนอ่ะสองคนปะ
ไม่รู้อะ ดูห้องแคบมากเลยนะน่าจะอัดได้ไม่กี่คน ว่าแต่นายรู้จักชมรมนัก cast มากน้อยแค่ไหน รู้สิ ไม่รู้เลยก็พอรู้มาบ้างกับการ cast เกม
ไม่รู้เลยดีกว่า
ไม่รู้เลยเหรอ เราจะดูโง่ไปไหมเราเป็นนักเรียนเด็ก
เราเรียนเก่งนะไม่หมายความว่าเราจะเล่นเกมเก่งหรือว่าเราเป็นนักเล่นเกม
แต่ก็ต้องพอรู้ไว้บ้างเหรอวะ
อ่ะก็ได้
เอาพอรู้แล้วกันนะตอบว่าพอรู้แล้วกันจะอดรู้ไปก็ไม่ดีโอเคงั้นฉันจะอธิบายให้ฟังนะ
อ่ะ
จะอธิบายให้ฟังเนี่ยชมรมนี้เป็นชมรมของเด็กทุกคน
เนี่ยนี่ขนาดเราพอรู้เนี่ย นี่ก็ไม่รู้นี่มีพืชขนาดไหน
<laughs> ชมรมนี้เป็นชมรมของนักเรียนทุกคนที่ฝันอยากจะเป็นนัก cast เกม ซึ่งเป้าหมายของพวกเราคือเพื่อจะเปลี่ยนทัศนคติของสังคม ที่มีต่อเกมให้ดีขึ้น ส่วนจุดประสงค์หลักของชมรมนัก cast คือ เข้าอบรมวิชาการ cast และการหาสไตล์ของตัวเอง การสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม พวกเราตัดสินใจเข้าร่วมพวกเราจัดกิจกรรมชมรม พวกเราจะจัดกิจกรรมร่วมกันทั้งในชมรมและนอกสถานที่นอกจากนั้น แล้วชมรมนัก cast ก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยได้ใช้คอมพิวเตอร์และคอนโซลในชมรมฟรีตลอด 24 ชั่วโมง โอ้โห สุดยอด เพื่อฝึกการ cast เกมด้วย คือเนี่ยเขาเปิดให้แบบว่าเราเนี่ยสามารถใช้เครื่องคอนโซลแล้วก็คอมพิวเตอร์ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ
อืม
สุดยอดไปเลย ว้าวแบบนี้ฉันก็ได้เล่นเกมที่นี่ได้ตลอดนะสิโอ้โหนี่เรื่องเกมมาเลยฮะ ถูกต้องแล้วล่ะแต่นายต้องลงชื่อเป็นสมาชิกของชมรมเราก่อนนะนายถึงจะมีโอกาสได้เล่นเกมในชมรมได้ คุณรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินอีกฝ่ายกล่าวเช่นนั้น ในเวลาเดียวกันนั่นเองประตูของห้องชมรมก็เปิดออกคุณหันไปมองนักเรียนใหม่ที่กำลังเดินเข้ามา อ้าวเด็กคนนั้นนี่นา พี่กิฟคะนี่คืออนาตะเป็นเพื่อนของขวัญเองค่ะอนาตะนี่คือพี่กิฟเป็นประธานชมรมนักแคสนะ สวัสดีค่ะพี่กิฟสวัสดีครับพี่กิฟอ๋อเรียกพี่เนี่ยนะยินดีที่รู้จักนะคะเรียกว่ากิฟเฉยๆก็ได้ค่ะวันนี้คงไม่ได้เอาเอกสารมาส่งให้ชมรมหรอกนะโอ้มีหยอกมีหยอก กิฟหัวเราะคิกคักแลดูน่ารักน่าชัง เปล่าหรอกครับ
น่าชังน่ารังเกียจเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นคำสร้อยอ่ะมันเป็นคำสร้อยอ่ะจอ
สร้อยนี่สร้อยแบบไหนอะสร้อยอะไร
สร้อยแบบ ช่างมันเถอะผ่านไป เปล่าหรอกครับแต่ว่าผม
ผ่านมาด้วย
เปล่าหรอกครับแต่ผมอาจจะยื่นใบสมัครเข้าชมรมในวันนี้เลยล่ะ ตัดสินใจเร็วมากเลย ว้าวดี จริงเหรอดีจังเลยยินดี กิฟยินดีมากๆเลยนะหากอนาตะจะมาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมเรานะ แป๊บนึงนะครับเริ่มอ่านกระตุกกระตักแล้วขอกินน้ำแป๊บนึง
ซูด
เลยอัดไมค์ด้วย
ทุเรศว่ะ
นายสนใจสมัครจริงไหมรายชื่อของนักเรียนก็จะเต็มแล้วด้วยถ้าช้าหมดอดไม่รู้นะ คุณได้ยินเสียงเป็กกี้พูดแบบนั้นก็รีบ สวนตอบกลับไปทันควัน โอเคฉันจะสมัครเลย นี่คือสมัครเพราะได้เล่นคอนโซลตลอด24 ชั่วโมงใช่ไหม
ไม่เพราะสาวสวยต่างหาก
อ๋อเหรออ๋อ ว่าใช่
มันแหล่งชุมนุมสาวสวยระดับท็อปเลยเนี่ย
เป็กกี้ยื่นเอกสารให้ ในการสมัครเข้าชมรมกับคุณทันที คุณบรรจงเขียนชื่อตัวเองลงไปในใบสมัคร โหนี่ผิวขาวมากเลยนะ
อือหือ
<laughs> ที่จริงฉันไม่เคยแคสเกมหรอกนะแต่คิดว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่า ไม่เลยสักนิดเด็กๆที่นี่ที่สมัครเข้ามาชมรมเราบางคนก็ยังไม่เคยแคสเกม พวกเราค้นพบตัวเองและชอบพากย์และเล่นเกมไปพร้อมๆกัน ก็ตอนที่เข้ามาในชมรมนี้นั่นแหละ ดีจังฉันอยากจะลองบ้างสักครั้ง ถ้าอยากลองแล้วก็เย็นนี้แวะมาที่ชมรมละนะคะกิฟกับแป๊กกี้จะอธิบายกิจกรรมในชมรมให้ฟังนะ คุณพยักหน้ารับและหลังจากนั้นก็ส่งใบสมัครให้กิฟ คุณรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เข้าร่วมชมรมนักแคสเป็นอย่างมาก กิ้งกองกิ้งกอง เสียงออดดังขึ้น ไม่นาน นะเวลาเย็นก็มาถึงคุณรีบเดินไปที่ชมรมนักแคสทันทีโอ้โหเลือดร้อนมากวิญญาณการเป็น caster นี่มันพุ่งพล่าน เมื่อเดินถึงห้องชมรมคุณก็เห็นว่ากิฟนั่งอยู่ที่ห้อง เธอกำลังพากย์และอัดเสียงผ่านคอมพิวเตอร์ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับใน Talk Talk ในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้กิฟอาจจะอัดรายการไม่ได้เพราะต้องจัดการเรื่องในชมรมให้เสร็จ ยังไงก็คอยติดตามข่าวสารอีกทีนะคะว่ากิฟจะเป็นดีเจวันไหนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ กิฟอมยิ้มน่ารักน่าชังใส่เว็บแคม ทำเอาบรรดาหนุ่มๆที่นั่งดูเธอในเว็บไซต์ต่างใจละลายโอ้โหแสดงว่าน่ารัก น่ารักมากจริงๆนะเนี่ย คุณเองก็เผยยิ้มให้กับความสดใสของอีกฝ่าย อ้าวอานาตะเพิ่งเรียนเสร็จเหรอ ใช่แล้วครับอยากจะแวะมาเล่นเกมในชมรมสักหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญด้านนี้เลยค่ะ กิฟเดินนำคุณเข้าไปด้านในทันทีคุณจึงไม่รีรอและรีบติดตามไปด้วย นี่ห้องชมรมเหรอเนี่ย
อื้อหือนี่มันร้านเกม center ดีนี่
อย่าง อย่างกับ Game center แบบในห้างอ่ะแบบมีตู้เกมแบบโอ
บ้าแล้ว มึงเอาห้องนี้ไว้ตรงไหน้ซ่อนตรงไหนของห้องเลยฮะ
โรงเรียนนี่ใช้งบเท่าไหร่เนี่ย
ประตูโดเรมอนเปล่า
แต่จริงๆเขาน่าจะได้กำไรคืนนะโรงเรียนเนี่ยถ้าเด็กเล่นแบบหยอดเหรียญทุกวันเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ
ชมรมดูดตังค์ไง
<laughs> ชมรมดูดตัง สถานที่แห่งนี้คือศูนย์รวมเหล่า คือศูนย์รวมเกมสำหรับ เด็กนักเรียนในชมรมแคสโอ้ย
Caster แต่ว่ามันจะ cast กันยังไงวะอยากรู้
ไอตู้อาร์เคดเนี่ยเหรอ
<laughs> อัดยังไงมีเครื่องอัดเหรอ
คุณมองเห็นห้องเกมอันยิ่งใหญ่น่า อึ้งทึ่ง ไม่เคยคาดคิดว่าในโรงเรียนไม่เคยคาดคิดว่าจะมีโรงเรียนไหนอีกบ้างที่สนับสนุนให้เด็กนักเรียน cast เกมได้มากเท่าโรงเรียนนี้ โอ้โห ตรงนี้คือ Game center ทุกคนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้ามาเล่นได้ตลอดเวลาจนกว่าจะเลิกเรียน จนกว่าโรงเรียนจะปิด เดี๋ยวนะ คือเข้ามาเล่นได้จนกว่าโรงเรียนจะปิดแต่เป๊กบอกว่าเข้ามาเล่นได้24 ชั่วโมง นี่คือการหลอกล่อให้เราเข้าชมรมใช่ไหม
ใช่
ทำไมทำแบบนี้โอ้ย นี่คือการหลอกลวงเหรอทำไมอ่ะทำไมทำกับเราแบบนั้นอ่ะ
แล้วใครเล่นเกม20 ชั่วโมงวะ
โหนี่แบบหลอกเราบอกว่า24 ชั่วโมงอ่ะเราก็เลยเข้ามาเนี่ยจริงๆได้แค่ตอนโรงเรียนปิด ทุกครั้งที่เข้ามาใช้บริการขอให้อาตะลงชื่อตรงบริเวณประตูทางเข้าทุกครั้งด้วยนะคะ ได้เลยครับ อ้อแล้วที่สำคัญก็คือหากมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกมหรืออุปกรณ์การเล่นเกมไม่สามารถใช้งานได้ฝากอาตะแจ้งแป๊กกี้หรือน้องขวัญให้ทราบเพื่อให้ทางทีมงานตรวจสอบอีกทีนะคะ
มีเป็นทีมงานเลยเว้ย
ขอบคุณมากครับแต่ว่ากิฟจะสอนผม cast เกมหรือเปล่าอ่ะโอ้ยมีหยอดมีหยอด หัวเราะ ที่จริงเรามีอบรมสอน cast เกมทุกๆวันศุกร์ในคาบชมรมนะคะ วันนี้กิฟอาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องงานในชมรม เอาไว้วันอาทิตย์หน้าหาก อยากให้กิฟสอน ตัวต่อตัวก็บอกได้นะคะ อ๋อ สอนต่อตัวด้วย คือปกติเขามีแบบว่าเป็นแบบว่าอบรมไง คือเป็นห้อง
อืม
แต่นี่แบบตัวตัวกับเราเรียกว่า
อืม
ต้องมี something นะ พี่กิฟมี something กับผมมาเนี่ย ยินดีครับ คุณมองกิฟปริเดินออกไปจากห้อง เอาแหละนักเรียน เอาแหละ เอาแหละเล่นเกมอะไรดีนะ คุณเดินไปที่ชั้นวางแผ่นเกม ทุก คุณเห็นแผ่นเกมมากมายวางเรียงรายอยู่ มีเกมให้เราเลือก 4 เกมนะครับ มีแผ่นเกมมากมายแต่มีให้เลือกแค่ 4 เกมนะตอนนี้ มี Final Fantasy ครับ Devil May Cry Far Cry 4 แล้วก็Minecraft นั่นเองนะครับ
อืม
เดี๋ยวนะ มี Final Fantasy อันนี้อ่านว่า Minecraft เหรอ
มิเนครับ
Minecraft อันนี้อ่านว่าอะไร
อ่านว่า แฟแฟแฟซีแฟซี่โฟ
Fantasy 4
ใช่แฟซี่โฟ
อันนี้
เดวิลเมซี่อ่ะ
เดี๋ยวเมสซี่ โอ้ สุดยอดจริงภาษาอังกฤษคุณแล้วเนี่ย
อือหือ
ฟีฟ่าเหรอ
ไม่ ฟินอล
Final
แฟนตัส ฟินอลแฟนตัส
โอ้ขนาดนั้น อ่ะเลือกสักเกมเอาแบบ Final Fantasy หรือว่า
นี่ไงแฟนอลแฟนตัสดิเพราะว่ามันกำลังกระแสแรงตอนช่วงนี้พี่เอกกำลังแคส
Devil Messi อ๋อ อ๋อกำลัง cast เลยนะ
เพิ่งจบแล้วนี่
เฮ้ยแต่นี้มันเป็นภาคหนึ่งหรือเปล่า
เอ้ยได้หมดแหละ อืม
เล่นเกมอะไรเฮ้ยแต่เราเป็นนัก cast ใหม่เว้ยเราต้องเล่นเกมที่แบบเล่นแล้วดังเลยเว้ย
ใช่
เกมมันครับ
มิเนครับ
Minecraft อ๋อเกม Minecraft Minecraft ว่าไงอนาตะมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอเนี่ย
ตกใจสิ
เพิ่งมาเนี่ย หญิงสาวก้มมองแผ่นเกมในมือคุณ แต่นะมันครับมีแผ่นเกมด้วยเหรอ นั่นเป็นเกมโปรด <laughs> กับเถื่อน
ก๊อปเถื่อน โหลดมาลงในแผ่นเอ้ยซื้อตามตลาดนั้นสามแผ่นร้อยแผ่นละร้อยแผ่นละเอ้ยแผ่นละ 300อ่ะ
อ๋อ โอ้ หาหรือปวดกราม นั่นเป็นเกมโปรดของน้องสาวฉันแล้วก็พี่กิฟเลยนะ นาย นายเล่นเป็นหรือเปล่าฉันสอนให้นะ
อย่าเสือกได้ไหม
เล่นไม่เป็นเล่นเป็นเล่นไม่เป็นเล่นเป็น เล่นเป็นโหเรามันอยู่ชมรมเราต้องเล่นเป็น ดีละถ้าอย่างนั้นฉันขอดูนายเล่นหน่อยนะ ทำไมไม่มาเล่นด้วยกันเลยล่ะจะดูเราเล่นทำไมอ่ะมาเล่นด้วยกันเลยดิ
ไมครับเล่นสองคนล่ะ
มันได้ไง
เอ้ยกูพูดผิดเอ้ยมิเนครับมิเนครับ
มัน co-op ได้ Minecraft มัน co-op ได้นะคุณ Minecraft อ่ะ
เออใช่
เออ
เออ
นายอยากให้ฉันเล่นเกมเป็นเพื่อนไหมล่ะโอ้ยอยากดีไม่อยากไปชวนหรอ
เปล่าตอนแรกคิดว่ามันเล่นจอเดียวกันไง
อ๋อ แต่จริงๆถ้าเล่นจอเดียวแล้วมีสาวมานั่งข้างๆนี่ก็ดีแล้วนะใช่ใช่เล่นด้วยกันสิ โอเค งั้นไปเล่นด้วยกันนะ คุณนั่งลงข้างๆอีฝ่ายสายตามองหล่อน เตรียมเล่นเกม ที่จริงฉันก็เล่นเกมไม่ค่อยเก่งหรอกนะ นายดูแล้วอาจจะขัดใจบ้าง จริงๆแล้วถ้ามาดู Ryoji เล่นเกมนี่น่าจะปวดตับมากกว่านะ
อืม
ไม่หรอกนะว่าแต่ทำไมเธอถึงชอบเล่นเกมล่ะ
เปลือกกูอีกอะ
ไม่รู้สิ เราก็ถาม เราถามเขา ไม่รู้สิ ฉันชอบเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆนะ ไม่มีอะไรหรอก มีอะไรหรอ จริงๆฉันไม่ค่อยเห็นผู้หญิงเล่นเกมน่ะ ก็เลยสงสัย นั่นสินะ ในชมรมนี้มีเด็กผู้หญิงน้อยซะด้วย นายรู้สึกแปลกไหมที่เห็นผู้หญิงชอบเล่นเกม จริงๆก็ ไม่แปลก จริงๆก็ไม่แปลกนะ ผู้หญิงชอบเล่นเกม นะ ตอนนี้มันก็เป็น
ก็ไม่แปลก
ก็เล่นเยอะนะ ดีซะอีกที่ผู้หญิงชอบเล่นเกม เราตอบแบบนั้นนะฮะ จริงๆผู้หญิงเล่นเกมนี่เป็น rare item มากเลยนะสำหรับเด็กผู้ชาย
อืม
เพราะส่วนใหญ่แบบ
ใช่
คนมีแฟนบางคนจะแบบทำไมเล่นเกมอีกแล้วอ่ะ ไม่สนใจเราเลยอะไรเงี้ย
อืมเหมือนแฟนกูไง
<laughs> อ๋อเหรอ นี่ส่วนตัวแล้วนะ
อืม
งั้นเหรอ ดีใจที่นายคิดแบบนั้นนะ เอาแหละมาเล่นเกมด้วยกันนะ โอเค เรามาเล่นเกมกันเลย คุณเล่นเกมกับแป๊กกี้และกิฟจนค่ำ ไหนกิฟบอกติดงานไง ไม่มาเล่นกับเรา บรรดาเด็กนักเรียนก็ทยอยกันกลับบ้าน คุณจึงช่วยกิฟและแป๊กกี้ปิดห้องชมรมในยามเย็น ขอบคุณมากๆนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณเช่นกันครับ มีนายมาช่วยอีกแรงทำให้ชมรมเรามีสีสันขึ้นเยอะเลยนะ มีสีสัน เรามาช่วยแล้วมีสีสันนะ ฮะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เอาล่ะกลับบ้านกันเถอะ หอพักของนายอยู่ใกล้ๆบ้านฉันนี่นา นายจะเดินกลับด้วยกันไหม ไปกลับไม่ไป แล้วก็มีถามว่าแล้วกิฟล่ะ อยู่กัน3คนเราก็ต้องถามถึงบุคคลที่3ด้วยนะฮะ ปกติพ่อมารับมาส่งน่ะ กิฟกลับเองได้ พ่อนี่คือป้าป่าใช่ไหม
ใช่
ป้าป่านี่หมายถึงพี่นิวหรือเปล่า <laughs> นิวคุง คุณตัดสินใจเดินกลับบ้านพร้อมกับเป็กกี้ คุณกลับถึงหอตอนค่ำรู้สึกเพลียแทบใจขาด แทบขาดใจ แต่คุณก็รู้สึกสนุกเช่นกัน เพราะวันนี้คุณได้เข้าชมรมแคทเกม สังคมของคุณกว้างมากขึ้น ทั้งขวัญทั้งกิฟและเป็กกี้ นี่ก็ใจดีแฮะ ไม่น่าแปลกเลยที่พวกเด็กนักเรียนจะยกให้พวกเธอเป็นไอดอลเนี่ย เราเริ่มบ่นพึมพำกับตัวเองนะครับ คุณเริ่มคิดไปเรื่อยเปื่อย ภาพของหญิงสาวทั้ง3คนวนเวียนมาในศีรษะ โอ้
อื้อหือมันชอบสามคนเลยเนี่ย
เริ่มแบบ นี่ฉันโชคดีมากเลยสินะเนี่ยที่ได้อยู่ใกล้ๆทั้ง3คนเนี่ย <laughs> พอคิดแบบนั้นแล้วจู่ๆหน้าคุณก็แดงขึ้นมาซะอย่างนั้น รู้ได้ไงว่าตัวเองหน้าแดงวะ นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยบ้าจริง คุณพยายามลบภาพของสาวๆออกไปแต่ทำไมแต่เหมือนจะทำไม่ได้ แม้กระทั่งยามที่ล้มตัวลงหลับตานอนบนเตียงนุ่มๆอย่าบอกนะว่าฉันกำลังรู้สึกแปลกๆกับพวกเธอ หัวใจของฉันเต้นหัวใจของคุณเนี่ยเต้นกระสับเต้นกระส่ำนะฮะ
เป็นละส่ำละส่ำละสาย
ใบหน้าของเต้นกระส่ำกระสับกระส่ายประมาณนั้นใบหน้าของเราเนี่ยก็ร้อนแล้วก็แดงควบคุมไม่ได้ในตอนนั้นเองที่คุณเพิ่งรู้สึกตัวว่า ฉันชอบ เฮ้ยนี่ต้องเลือกก็เหรอ
อ่า
เฮ้ยยังไม่ได้ตั้งหลักเลยเราต้องเลือกก็เหรอเนี่ย
นายชอบใครเรียวจิ
เราจะเลือกใครดีครับระหว่างสาวผมแดงสดใสเล่นเก่งขวัญใจ เด็กในคลาสเราน้องขวัญนะฮะแล้วก็พี่กิฟต์ปุริหัวหน้าชมรมแล้วก็ แบ็กกี้นะครับคนที่เดินชนกับเราตอนแรกแต่เราไม่ได้สร้างความประทับใจให้เท่าไหร่ เอายังไงดีฮะเราจะเลือกใครดีฮะ คุณจอบว่าผมจะเลือกใครดีครับ
ผมชอบขวัญนะ
งั้นเลือกขวัญแล้วกันนะ
ผมว่าขวัญเป็นผู้หญิงในสไตล์ผม ประมาณนั้นเลยอะ
ประมาณนั้นเลยนะ งั้นเราเลือกจีบขวัญเคนเคซี่นั่นเองนะครับ โอ้ภาพขวัญลอยมาโอ้ยน่ารักมากเลยภาพนี้บอกเลยจากใจ ขวัญ คุณพูดกับตัวเองแล้ว แล้วก็หน้ายิ่งแดงเข้าไปอีกเขินมากฮะ อะไรกันเนี่ยไม่จริงนะ นี่ฉันชอบขวัญแล้วเนี่ยโอ้ไม่นะโอ้ คุณพยายามปฏิเสธตัวเองแต่กลับยิ่งใจแต่กลับยิ่งเต้นแรงแต่ใจกลับยิ่งเต้นแรง ไปหมดแล้ว แป๊บนึงนะ ตั้งหลักก่อนตื่นเต้น นี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิดบางทีอาจจะ คุณอาจจะชอบเธอขึ้นมาจริงๆแล้วก็ได้นะ ฉันชอบเธอจริงๆเหรอเนี่ย คุณพึมพำกับตัวเอง อีกสักพักแล้วจู่ๆคุณก็เผยยิ้มออกมา
บ้า
<laughs> บ้า เฮ้ยแต่เวลาที่เราแอบชอบใครจริงๆมันจะมีโมเมนต์นี้จริงๆนะ
มันก็มีมันก็มี
แบบว่า มันก็มีแบบช่วงเวลาบ้าๆแบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้าของคุณหันไปมองที่โทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ใช้มือถือ HTC นะครับแต่ว่าหน้าตาเหมือน Windows Phone ว่ะ
อืม
ฉันมีเบอร์ของมีโทรศัพท์ของทีมงานในชมรมนี่นะ คุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอสายตาของคุณสะดุดตรงชื่อขวัญ จู่ๆใบหน้าของคุณก็แดงและเลือกอีกครั้ง เอาไงดี คุณจะติดต่อกับเธอได้ คุณจะติดต่อกับเธอ ได้ คุณจะติดต่อ เอาใหม่เอาไงดีคุณ ติดต่อกับเธอได้คุณจะตัดสินใจโทรศัพท์หาเธอตอนนี้เลยดีไหม แลกส่งไลน์ไม่ได้เหรอ โทรไปเลย กับ ค่อยโทรไปดีกว่า ไม่โทรครับเปลืองตังโทรศัพท์ กูตัดสินใจไม่โทรศัพท์หาขวัญแล้วก็รีบเดินเข้าห้องนอนทันที ผ่านไปอีก1วันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอตัด part ไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ StepPLAY เราด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับก็ทำเพื่อความบันเทิงนะไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่พี่ๆทั้ง3คนที่เป็นนัก cast เกมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมกับคุณโจบิก็ขอตัวลาไปก่อนพูดอีกแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
開拓の生命気づいているでしょう。全力をしたものだけ触れられる夢がある。